สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravel.tv นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำเค้กอร่อยๆทานกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากรวมถึงวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมมีแป้งเค้กค่ะ กล้วยหอมบด1ลูกนะคะบดละเอียดเลยนะคะ และจะต้องใช้กล้วยหอมที่สุกงอมเท่านั้นค่ะ ไอซิ่งค่ะ นมสดรสจืด ไข่ไก่ เนยจืดละลาย กลิ่นวานิลา เกลือป่น เบกกิ้งโซดา และผงฟูค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ จะต้องร่อนแป้งเค้กนะคะ ใส่ลงไปในตะแกรงร่อนนะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ และเกลือป่นค่ะ ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องพักตัวแป้งไว้ก่อนนะคะ จากนี้ก็คือไปตีไข่ไก่กับไอซิ่งกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตีไข่ไก่นะคะ และไอซิ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะไม่ใช้เครื่องตีเค้กในการทำนะคะ จะทำให้คุณผู้ชมดูว่าการทำเค้กหรือคุกกี้นะคะ เราก็สามารถทำด้วย ตัวไม้ตีตะกร้อนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงเยอะหน่อยในการตีส่วนผสมให้ขึ้นฟูนะคะ ตีไข่ไก่กับไอซิ่งนะคะ ให้ขึ้นฟู จะต้องตีไปในทิศทางเดียวกันเท่านั้นนะคะ เพื่อให้จับอากาศได้ดีนะคะ ถ้าไข่ขึ้นฟูแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ คือสีจะอ่อนลงนั่นเองนะคะ ตีไข่จนขึ้นฟูดีแล้วนะคะ ดูได้แบบนี้นะคะ สีจะอ่อนลงค่ะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ กล้วยหอมบดละเอียดค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดจะต้องคนไปในทิศทางเดียวกันเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวเค้กจะไม่ขึ้นฟูนะคะ ทีนี้ก็เติมแป้งนะคะ ที่เราร่อนไว้ในช่วงแรกนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยนมค่ะ ในการตะล่อมส่วนผสมของแป้งนะคะ คุณผู้ชมห้ามที่จะคนนานแล้วก็แรงเกินไปไม่งั้นตัวเค้กนี่อาจจะยุบตัวได้นะคะ ค่อยๆตะล่อมแบบนี้นะคะ แล้วสุดท้ายก็ใส่นมตามลงไปค่ะ เดี๋ยวพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราถึงจะเติมเนยละลายนะคะ จากนั้นเติมเนยละลายค่ะ สำหรับเนยละลายนะคะ คุณผู้ชมจะเอาไปเข้าไมโครเวฟได้นะคะ ในประมาณ 30 วินาทีก็น่าจะละลายหมดแล้วนะคะ แต่ทีนี้จะต้องทิ้งไว้ให้เย็นด้วยนะคะ ห้ามนำเนยร้อนๆลงมาใส่แป้งแบบนี้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยแป้งสุกทันทีเลยนะคะ แต่นี้ไม่ใช่สุกแบบที่เราทานได้นะคะ จะแบบสุกๆดิบๆนะคะ เวลานำไปอบเนี่ยก็จะไม่ขึ้นฟูนะคะ ต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ คนจนกว่าตัวเนื้อเค้กจะเนียนนะคะ ใช้เวลาไม่มากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ส่วนผสมที่ออกมาเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องนำตัวเค้กเนี่ยนะคะ ไปใส่พิมพ์เพื่อที่จะนำเข้าเตาอบค่ะ จากนั้นนะคะ คุณผู้ชมจะต้องเตรียมตัวถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เรารับประทานได้ง่ายด้วยนะคะ รวมถึงไม่ต้องเตรียมตัดกระดาษไขใส่พิมพ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราใส่เค้กลงไปเนี่ย ตัวถ้วยกระดาษเขาก็จะลงไปอยู่ในบล็อก เวลาที่จะอบนะคะ ก็จะขึ้นรูปได้สวยนะคะ ก็เตรียมกระดาษไว้ก่อน จากนั้นก็หยอดตัวเค้กลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปไม่ต้องเต็มพิมพ์นะคะ ประมาณ 3/4 ของพิมพ์นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเค้กจะล้นถ้วยค่ะ หยอดใส่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ จากนี้นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ใช้เวลาอบนะคะประมาณ 30-40 นาทีนะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เค้กกล้วยหอมสุกแล้วค่ะ นำออกจากเตาเลยนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมก็จะต้องเทสนะคะ เวลาที่บอกว่า 30-40 นาทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของคุณผู้ชมด้วยนะคะ ว่าอุณหภูมิเนี่ยคงที่มากแค่น้อยแค่ไหนนะคะ เทสง่ายๆค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางเค้กค่ะ ถ้าไม่มีเศษเค้กติดออกมาตามไม้เนี่ยก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะต้องพักเค้กให้แห้งนะคะ เราต้องทำให้เค้กเนี่ยเย็นตัวดีซะก่อน พักไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะ พอเค้กเย็นตัวลงแล้วถึงจะจัดเสิร์ฟได้ค่ะ ยังไงคุณผู้ชมนะคะ ถ้าต้องการสูตรเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากดูอัตราส่วนที่แน่นอนนะคะ ก็ไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับเค้กกล้วยหอมอร่อยๆค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ